นี่เป็นอีกหนึ่งน้ำตกครับ สวยงามมาก ธรรมชาติล้วนๆ
ถ่ายเดี๋ยวก่อนเลยเดี๋ยวมือสั่น เดี๋ยวมือสั่น ขึ้นไหวนะ
ครับนี่กรุ๊ปเราครับ
ถ่ายข้างล่างก่อน 1 2 3
ดูรอบๆครับ พาชมรอบๆหลังเขานั่นเป็นหิมะนะน้ำมาจาก หิมะละลาย ข้างบนนั้นเดินขึ้นไปได้นะ สุดยอดครับ
ถ่ายไม่ดำเหมือนกัน
สุดยอดจริงๆ
ถ่ายไปนี่ถ่าย ครอบครัวไหน